นี่คือโรงแรมแปดชั้นที่ออกแบบมาสำหรับชนชั้นสูง โดยพนักงานเสิร์ฟหญิงถือเป็นเมนูเด่น เมื่อต้องเผชิญกับการคุกคามจากลูกค้าพวกเธอจึงไม่กล้าส่งเสียงใดๆพวกเธอไม่ได้รับค่าจ้างใดๆแม้แต่อาหารมื้อเที่ยงก็มีเพียงขวดนมที่ดูสดใหม่แต่หมดอายุไปนานแล้ว แต่พวกเธอก็ไม่เคยบ่นเพราะตราบใดที่พวกเธอยังบริการลูกค้าอย่างดีเจ้านายก็จะสลักเครื่องหมายพิเศษไว้บนสร้อยคอที่คอของพวกเธอช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่พวกเธอมีความสุขที่สุดเพราะเมื่อพวกเธอสะสมเครื่องหมายพิเศษครบสิบแต้มเจ้านายจะเปิดประตูสวรรค์และพาพวกเธอไปยังดินแดนแห่งความ สุขสูงสุดนีน่าตั้งใจแน่วแน่ที่จะค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในดินแดนแห่งความสุขสูงสุดเธอจึงแอบเข้าไปแต่ภาพเบื้องหน้าทำให้เธอตกตะลึงทันทีเธอไม่เคยคาดคิดว่าจะเห็นหญิงสาวถูกพาเข้าไปในห้องมืดเล็กๆจากนั้นพนักงานก็เอาหมวกคลุมศีรษะของเธอแล้วจู่ๆเข็มเหล็กก็แทงทะลุกะโหลกของเธอในวินาทีต่อมาเก้าอี้ก็กลายเป็นโต๊ะเชือดทันทีพนักงานกดสวิตช์ใบมีดขนาดใหญ่ก็แทงทะลุเท้าของผู้หญิงคนนั้นทันที หลังจากนั้นเธอถูกส่งเข้าตู้ฟักไข่และหลังจากปรุงอาหารไปห้าสิบหกนาทีฉากที่ไม่อาจจินตนาการได้ก็เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน